ญาติเด็กชายอ้อยควั่นคุณหมอเชิญด้านในค่ะ
ฮะ
อ๋อ เด็กเป็นอะไรมากไหมคะ
โถเอ้ย
โถสุดหล่อ
อ้าว คุณหมอนี่คุณหมอสายหน้าทำไมคะ
มีอะไรก็บอกได้นะคะ
ค่ะค่ะพูดกับ
คือเด็กคนนี้
เด็กคนนี้ยังไงคะคุณหมอ
แกเป็น
อุ้ยเป็น เป็นโรคร้ายเหรอคะ โธ่ไม่น่าเลยอ่ะยังเด็กยังเล็กอยู่แท้ๆเลย ไม่น่าเป็นมะเร็งเลยค่ะ
โอ้ สุดหล่อ
โธ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ
่
เป็นมะเร็งระยะไหนคะ
เดี๋ยวนะครับใจเย็นๆนะครับฟังผมก่อน คือเด็กคนนี้ แกเป็น ผู้หญิง
ผู้หญิง
ไหนพวกคุณบอกผมว่าแกเป็นผู้ชายไงครับ
เออเออเอิงเออเออเออเอิงเอยเปิดหม้อไม่